ครับผมก็ผมมาตกที่ สะพานดำบ้านหมอนะครับ ตรงนี้เขาเรียกสะพานดำบ้านหมอ ครับผม ก็ขอสวัสดี เพื่อนตกปลาและเพื่อนๆ ทุกคนคลองชลประทานแม่น้ำป่าสัก ก็ตามนั้นนะครับเขาก็เรียกกันแบบนี้ครับ ครับผมที่ตามชม ครับผมวันนี้จะมีผลงาน ปลา มากแค่ไหนครับผม จะมีผิดคิวไหมวันนี้ครับผม ของธรรมชาติครับผม ปลากระมัง สะพานดำบ้านหมอครับผม นะครับ มันๆครับผม แต้มแรก คลองชลประทาน แม่น้ำป่าสัก ครับผมสะพานดำบ้านหมอครับผม สระบุรีครับผม น่าจะได้ไซโลครับผมปลากาย เดี๋ยวหมานครับผม เดี๋ยวกดไป ครับผมสวยสวยครับผม หมานหมานครับผมเยี่ยมเลยครับ ปลากายเยี่ยม ยอด หลุดไปครับ ไปไม่ทันมัวแต่เปิดกล้องอยู่หลุดไปแล้ว ได้สองแต้มครับผมปลาทูครับผมหมานครับผม ดอก หมาป่าครับผม คันเบ็ดเล็กๆครับผม ครับ สองแต้มครับผม ไปสวยๆครับผม หมายคลอง สะพานดำบ้านหมอครับผม สุดยอดครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบ เพียงแค่นี้ครับผม จะขออนุญาตเก็บเบ็ด ครับผมแล้วก็ดูผลงานปลา รวมก่อนครับ ครับผมไปดูผลงานปลารวมครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ คอมเมนต์ ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับครับผม จะได้ทำคลิปยาวๆไปเรื่อยๆครับผม กับหมายคลอง ชลประทานแม่น้ำป่าสัก สะพานดำบ้านหมอครับผม ครับผม ครับดูผลงานปลาครับผม ไปดูผลงานปลารวมวันนี้ครับ ก่อนเก็บเบ็ดดูผลงานปลารวมกันครับไปครับ ครับผลผลงานปลารวมของวันนี้ ผิดคิว หนึ่งแต้ม ตอนกินไม่ได้ถ่ายครับผมเป็นปลากายใช้ สวยๆครับผม นี่ครับ ปลากระมังปลากาย ปลาตะเพียนครับผม ก็ใช้สวยอยู่ครับ ดูกันครับดูผลงาน ขึ้นมาบนครับ เนี่ย ปลากระมังปลาตะเพียนครับผม ปลากายผิดคิวหนึ่งแต้มกินสองหลุดหนึ่งครับไม่ได้ถ่ายครับผม ตอนกิน ครับผม ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ผมมาตลอดครับผม ครับผิดพลาดประการใดว่า ผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ พูดผิดพูดถูกก็ ขอโทษด้วยนะครับ ครับผม ครับ ครับผม เดี๋ยวขอเก็บเบ็ดก่อนครับเก็บเบ็ดก็เก็บปลาครับผมผมก็ขอฝากคลิป นี้เพียงแค่นี้ครับ คลิปต่อไปก็ ติดตามชมกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับผม สวัสดีครับ